เจ้าหญิงกับสุนัขของเธอ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรเล็กๆแห่งหนึ่งมีเจ้าหญิงองค์น้อยชื่อว่าเจ้าหญิงลารินา เธอไม่ได้มีเพชรนิลจินดามากมาย ไม่ได้ชอบงานเลี้ยงหรูหรา แต่สิ่งที่เธอรักที่สุดในโลก คือเจ้าขนปุยสุนัขตัวน้อยคู่ใจของเธอ เจ้าขนปุยเป็นสุนัขพันธุ์ผสมขนฟูนุ่มสีน้ำตาลทอง มันซื่อสัตย์ฉลาดและชอบวิ่งไล่ผีเสื้อในสวนดอกไม้กับเจ้าหญิงทุกเช้า วันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่เดินเล่นในป่าใกล้ปราสาท พวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากพุ่มไม้ ช่วยด้วย ฉันหลงทาง เจ้าหญิงและเจ้าขนปุยรีบตามเสียงนั้นไป และพบกระรอกตัวน้อยที่ติดอยู่ในโพรงไม้ โดยไม่รอช้าเจ้าขนปุยกระโดดลงไปช่วยเหลือ ใช้ฟันดึงกิ่งไม้ที่ขวางออกแล้วค่อยๆช่วยกระรอกขึ้นมาอย่างปลอดภัย ขอบคุณมาก กระรอกกล่าวด้วยน้ำเสียงซาบซึ้ง พวกเจ้านี่ใจดีมาก ฉันจะบอกเพื่อนสัตว์ในป่าให้ช่วยปกป้องเจ้าหญิงกับเจ้าขนปุยตลอดไป จากวันนั้นเป็นต้นมา เจ้าหญิงลารินาและเจ้าขนปุยก็กลายเป็นเพื่อนกับสัตว์ในป่ามากมาย พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความสุขและมิตรภาพ และตลอดชีวิตของเจ้าหญิง เจ้าขนปุยก็ไม่เคยห่างไปไหนเลย จบแล้วเข้ารอติดตามนิทานเรื่องต่อไปจากควีนนิวนะคะขอบคุณค่ะ